3 อย่างเลยที่เค้กตรวจมาแล้วผลอยู่ในนี้แล้วทุกคน คือแบบ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ จะบอกยังไงดีอ่ะ เนาะ <laughs> ผลตรวจ HIV ทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเค้กอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Cake Channel <laughs> ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็นานๆมาเจอกันทีเนาะค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เห็นแต่งตัวแบบ อย่างนี้ไหมคะ น่าจะแปลกเนาะเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ มันก็จะแบบค่อนข้างโป๊นิดนึงอะนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งอะค่ะ ที่เค้กจะต้องไปตรวจฮอร์โมนทุกคน เพราะตอนนี้นะคะ เค้กรู้สึกว่าร่างกายเค้กอะมันแย่มาก เพราะว่าไม่เคยตรวจเลย ตั้งแต่แปลงเพศมา คือระดับฮอร์โมนเนี่ย ส่วนใหญ่อะ เพศที่3อะหรือว่าจะเป็นสาวประเภท2ที่แปลงเพศแล้วอะเขาจะรู้กันว่ายังไงอะจะต้องตรวจฮอร์โมน 6 เดือนหรือว่า1 ปีอะ สัก2 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่จะดูระดับฮอร์โมนเราว่าฮอร์โมนเพศหญิงกับเพศชายอะค่ะ มัน balance กันหรือเปล่าอะค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเค้กอะจะไปตรวจฮอร์โมนนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เค้กด้วยนะคะ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น 11 แล้วนะคะ ที่คลินิกตาแทนเจอรีนนะคะ
ก็คือเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามประวัติก่อนว่าเคยมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำประวัติลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ มากรอกข้อมูลในแท็บเล็ตนะคะเขาจะมีแท็บเล็ตให้กรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวไปเรียบร้อยก็จะมีคำถามเกี่ยวกับ HIV อะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็โรคที่เคย เป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ข้อมูลส่วนตัวเนาะ ตัวนี้ก็กรอกให้ครบทุกด้านนะคะ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็มาตรวจวัด ความดันค่ะทุกคน พอตรวจวัดความดันเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามเขาว่าเราเคยแบบตรวจมาไหมอะไรเงี้ยซักประวัตินิดนึงอะค่ะ แล้วก็รอคิวที่จะเจาะเลือดนะคะ ทุกคนเพื่อตรวจค่ะ ก็ระหว่างรอผลเนี่ยก็คือประมาณ 2 ชั่วโมงนะทุกคนนี่นะคะ เค้กก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็นี่เลยผลอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทุกคนผลการตรวจต่างๆนะคะ ก็วันนี้เค้กอะ <coughs> ได้ตรวจ 3 อย่างนะทุกคน อย่างแรกก็คือเป็นตรวจฮอร์โมนนะคะ เพศหญิงนะคะ แล้วก็มีตรวจซิฟิลิสนะคะ แล้วก็มีตรวจ HIV นะคะ ทุกคน 3 อย่างเลยที่เค้กตรวจมาแล้ว ผลอยู่ในนี้แล้วทุกคน คือแบบ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ จะบอกยังไงดีอ่ะ เนาะ <laughs> ผลตรวจ HIV ทุกคน สตันไปแป๊บหนึ่งอะทุกคน คือผล ออกมาว่าเป็น negative <laughs> ผลปกตินะคะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยดีใจมาก แล้วเราแบบไม่ได้ตรวจมานานแล้วไง แต่พูดถึงเราก็ไม่ได้มั่วเนาะ ดีใจอะ negative negative นะจ๊ะ แต่ผลตรวจฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่ง 5 มิลลิกรัม ซึ่งน้อยมากๆทุกคน คือ ตอนนี้ต้องกินฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะคะทุกคน เพื่อที่จะให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควรก็คือไม่ควรเกิน 200 มิลลิกรัมนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้มีแค่ 5 ซึ่งมันน้อยมาก ถึงว่าทำไมแบบ เฮ้ย ทำไมผมร่วงวะ ผมร่วงเยอะมากตอนสระผมอะค่ะ ตกใจเลยอะ แล้วก็แบบมีสิวขึ้น แล้วก็แบบอารมณ์สวิงมากเลยทุกคน เนี่ยผลของการไม่เคยตรวจไง พอตรวจแล้วพอรู้แล้วเนี่ย เราก็สามารถแก้ไขได้นะทุกคน ซึ่งแบบก็ พี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำมาว่าควรกินฮอร์โมนเพศหญิงอะค่ะต่อเนื่องนะคะ แล้วก็กินในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนปกติเนาะทุกคน หลายคนต้องสงสัยแน่เลยใช่ไหมว่าค่าตรวจเท่าไหร่ที่เค้กไปตรวจมาค่ะ เห็นตรวจแบบหลายอย่างเลยเงี้ย ฟรีเด้อ ค่าตรวจฟรีนะทุกคนสำหรับแบบสาวข้ามเพศเลย สาวประเภท2นะคะ หรือกลุ่ม LGBTQ อะค่ะ สามารถเข้าไปตรวจฟรีนะทุกคน ไม่ฟรีแค่นั้นนะคะ ยังมีของแถมมาให้ด้วยเด้อ นี่ค่ะ อยากรู้ไหมคะข้างในเป็นอะไร ถุงยางทุกคน ถุงยางอนามัยนะคะ แล้วก็เจลหล่อลื่นค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย ใส่มาให้เต็มถุงเลยทุกคนดูสิ ไม่รู้จะใช้ยังไงหมดนะเนี่ย เยอะมากทุกคน ของแถม ไปตรวจกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ